4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5
โดย บรรเทาสาธารณภัยให้พร้อมสำหรับการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ ที่จะมุ่งเน้นและดำรงความต่อเนื่องของการดำเนินการเชิงรุก การหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ฐานทัพเรือสัตหีบกองเรือและมูลนิธิกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถาน
ผมพลเรือโทสุรศักดิ์สิงห์ขรวัฒน์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1มีความยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีตรวจความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์ อุปกรณ์ด้านการบรรเทาสาธารณภัย ตามที่กองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ อนุมัติให้ทัพเรือภาคที่1จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่1ขึ้น มีหน้าที่รับผิดชอบในการให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ ประกอบกับปัจจุบันอยู่ในห้วงมรสุมคลื่นลมแรงรวมทั้งสภาพภูมิอากาศที่แปรเปลี่ยนไปท่วงทีและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ลดการสูญเสียให้ได้มากที่สุด จึงได้จัดให้มีพิธีตรวจความพร้อมขึ้นในครั้งนี้ของผู้บัญชาการทหารเรือ ทั้งนี้ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพล
นะครับบริเวณตรงกลางแถวนะครับหน้าป้ายกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่1ครับ
พงเรือต้นเรือเรือหลวงนเรศวรกองเรือวิกสองกองเรือกัน
ผู้แทนหน่วยนะครับต่างๆ
เรือเอกรัฐพล อุสิริช่วยปฏิบัติราชการกองพันทหารปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งกรมทหารปืนใหญ่กองพลนาวิกโยธิน
หัวหน้าฝ่ายป้องกันภัยพิบัติทางบกเมืองพัทยาครับ หัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบพร้อมรับการตรวจครับ
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมธีกู้ภัยปฏิบัติการพิเศษครับ
ผมนายพิเศษเฮงเป็นหัวหน้ากู้ภัยปฏิบัติการพิเศษสังกัดหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถาน300 ยอดจังหวัดประจวบครับ
ได้ร่วมให้ความช่วยเหลือจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับและร่วมงาน นะครับและได้ร่วมงานกับทัพเรือภาคหนึ่งมาโดยตลอดโดยเฉพาะเหตุในทะเลนะครับเกิดเหตุในทะเลหน่วยกู้ภัยมูลนิธินี่รอที่ท่าเรือตลอดเลยนะครับไปถึงก่อนแล้วรอตลอดรอช่วยเหลือประชาชนนะ
ทางบกเป็นหลักครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อุบัติเหตุรถยนต์เป็นหลัก
ต้องขอขอบคุณมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบครับ ขออะไรไปนะเพื่อประชาชนนี้ไม่เคยขัดนะครับสำหรับ มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานนะครับเมื่อมีภัย เทศบาลตำบลบ้านฉางครับจังหวัดระยองครับร่วมกับทางจังหวัดระยองครับที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาที่ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดมีนายปรเมศ งามพิเชษครับเป็นนายกเมืองพัทยา มาโดยตลอดนะครับล่าสุดก็ได้ข่าวว่าจะและชุดปฏิบัติการพิเศษครับ
และรถวิทยุสื่อสาร
ลำดับต่อไปครับ
จ่าเอกสุรโพเจ้าหน้าที่ค้นหาและกู้ภัยเขตเมือง ดูซา
เป็นหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่อยู่ภายใต้ศูนย์บรรเทาครับในการ
จ่าเอกวรุษกรแสงเจ้าที่รถสนาม
ครับ